เช้านี้น้องเขาก็ความดันตกลงมาเยอะนะครับ ก็จนในที่สุดก็วัดความดันไม่ได้นะครับ แล้วก็วัดชีพจรไม่ได้นะครับ ส่วนเรื่องของการหายใจเนี่ยน้องเขาหายใจเองไม่ได้ตั้งแต่วันแรกๆแล้วนะครับ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดนะครับ เรื่องของการรับรู้สติก็ตั้งแต่วันแรกที่มาโรงพยาบาลเราก็ทดสอบเรื่องการรับรู้สติตลอดนะครับ แต่ว่าก็ เขาก็ไม่รู้ตัวเลย น้องกระแตเนี่ยเขาอยู่ได้เหมือนอยู่ได้ด้วยยานะครับ อยู่ได้ด้วยเครื่อง การรับรู้เขาก็ไม่รับรู้กับเราเลย เพราะฉะนั้นพอในที่สุดพอ อวัยวะต่างๆมันมันไม่ไหวแล้วจริงๆมันก็ทำให้เขา หยุด ทุกอย่างนะครับ แต่ว่าน้องเขาก็ไปอย่างสงบนะครับ ไม่ได้มีอาการทุรนทุรายหรืออะไร
ดูแลพ่อแม่ ส่งเสียพ่อแม่มาตลอด
หลังจากวันนั้นที่หมอป๊อบเอาเงินสี่หมื่นค่ารักษามาคืนเนี่ยค่ะ หลังจากนั้นเข้ามาอีกไหมคะ
ไม่ได้รับค่ะ
อ๋อไม่ได้รับ แล้วหลังจากวันนั้นเข้ามาอีกไหมคะ เข้ามาเยี่ยมอีกไหมคะ
ไม่รู้
คุณหมอเขามาอีกไหมคะ ที่บอกว่าจะมาแบบ
ผมไม่ ไม่เห็นนะครับ
อ๋อ
ป้าเขาไม่ได้รับตั้งแต่นั้นแล้วค่ะ
ขณะนี้ก็ทราบเรื่องนี้แล้ว
ไม่รู้
ไม่แน่ใจค่อนข้างจะเยอะเราก็ต้องให้ยาช่วยเรื่องความดัน ความดันเนี้ยตกลงจริงๆตกมาหลายครั้งแล้ว น้องเขาได้รับยาที่ช่วยเพิ่มความดันตั้งแต่แรกๆที่มาอยู่นะครับ ทีนี้เมื่อวานเนี้ยความดันก็ส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นจากเรื่องของสมองขาดออกซิเจนทำให้เซลล์สมอง ตาย พอเซลล์สมองตายไปก็ทำให้หน้าที่ของสมองเสียไปนะครับ อีกการหนึ่งก็เป็นเรื่องของสมองบวมนะครับ เมื่อเซลล์สมองตายไปก็จะมีเรื่องของสมองบวม สมองบวมนี่ก็ทำให้ความดันในสมองเนี่ยเพิ่มมากขึ้นไปกดเบียดก้านสมองไป หายใจเองไม่ได้และในที่สุดหัวใจก็หยุดเต้นนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับ เรื่องของสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงเดี๋ยวคงต้องรอทางคุณหมอนิติเวชสรุปอีกทีนึงครับ
ก็ไม่เคยติดต่ออะไรมาเลย ก็มาเยี่ยมครั้งเดียวก็ไม่เคยมา ไม่ได้เจอกับผมเลยไม่ได้ติดต่ออะไรมาเลย ครับผม
จะเรียกค่าเสียหายหรือเรียกอะไรจากเขาไหมหรือว่าจะดำเนิน
อันนี้ผมต้องให้ทนายเขาคุยครับ